ไหว้สาเจ้าหมูเจ้าจุมกันครับ ตอนนี้นี่ผมมาอยู่ที่ บ้านกอกมน ตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้มาจะจะมาโตยหอยหาซ้อหาข้อมูลเกี่ยวกับขุนสันปูเลยฤๅเดชอดีตกำนันตำบลสันปูเลย ต้นตระกูลคุณยศยิ่งครับ ตามข้อมูลที่ผมได้รับมานี่ มีเจ้าหมู่เจ้าจุมเอิ้นบอก อยากให้ไปซ้อหาความเป็นมาของตระกูลคุณยศยิ่ง เปิ้นบอกว่าฮื้อมาหาที่ท่านทนายกิติพัฒน์คุณยศยิ่งนี่นะเพราะว่าเปิ้นเป็น เป็นหลานนี่นะเป็นเลนี่นะอยากฮู้เรื่องแล้วเกี่ยวกับคุณยศยิ่งก็ต้องมาถามที่นี่ มาปะละครับสำนักงานทนายขุนสันปูเลยฤๅเดช กิติพัฒน์คุณยศยิ่งเป็นทนายความ หลังนี่แน่นอนจ้ะ นี่หลังนี่กำลังว่าอยู่บ้านก็หา โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ <laughs> อยู่บ้านพอดีเนาะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยเถอะ อันนี้อันนี้เป็นบ้านของ
บ้านทนาย
ท่านทนายเหรอ
ทนายกิตติพัฒน์คุณยศยิ่งซึ่งเป็นเหลน
โอ้กะ
เหลนของขุนสันปุเลยฤๅเดช
นี่กะ
และ นี่นี่ชื่อของท่าน
ชื่อนี่เลยติดตานี่เลยคุณสันปูเลยฤๅเดช
ท่านท่านขุน
วันนี้ผมมาถูกตีแล้วเนาะ
ครับ
ใครหู้เรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับต้นตระกูลของคุณยศยิ่งเนาะจุดกำเนิดของคุณยศยิ่ง
ว่า
เป็นจะใด
มันถึงได้แพร่หลาย
เออ
มันมันนักเพราะอะไรอย่าง
แม่น
<laughs> เป็น
ก็ยังไปตั้งใดอำเภอใดก็มีการนามสกุลคุณยศยิ่งเนาะ วันนี้จาหมูจะจุมเอิญบอกขอไปหาข้อมูลมากำอยู่หรอกผมได้ข้อมูลมาเนี่ยก็เลยมาตามฮอยเนี่ยนี่เปิ้นบอกผมมาหาท่านทนายหรอก
จะได้หู้
วันนี้ขออนุญาตบุ๊กเนอะ
ครับ ยินดีครับยินดี
ครับ โอ้อันนี้เป็นสำนักงานทนายของท่านทนายกิติพัฒน์นี่ ฮะ
อันรูปนั้นรูปอุ้ยขุน
อ๋อนะ
ขุนสันปุเลยฤๅเดช
อันนั้นนะ
นะรูปของท่าน
อ๋อ
หน้าตาเป็นเป็นอันน่ะ
ครับเจ้าหมูจะจุมติดจึงหูหน้าตาของ
เนี่ยต้นตระกูลคุณยศยิ่ง
ครับ เป็นคน
ขอตั้งนามสกุลคุณยศยิ่ง
ขึ้นมาเป็นคนแรก
เปิ้นเป็นคนจดทะเบียนขอเพราะว่าสมัยก่อนนั้น
ครับ
ประเทศไทยเราคนบ่มีนามสกุล
อ๋อ
จนถึงรัชกาลที่หกอ่ะ
ครับ
มีกฎหมายออกว่าให้คน คนเฮาทุกคนต้องมีนามสกุล
ครับ
แล้วเปิ้นเนี่ยขุนสันปุเลยฤๅเดชเนี่ยเปิ้นก็เลยไปขอตั้ง
ครับ
นามสกุลว่าคุณยศยิ่ง
คุณยศยิ่งอ๋อ
อ่า
อื
นามสกุลเนี่ยคุณยศยิ่งเนี่ยนักที่สุด
ม ครับ
คนใจนัก ได้เล่าประวัติ
ครับครับได้เลยครับ
ประวัติขุนสันปูเลยฤๅเดชเนาะ
ครับ
อันนี้ <coughs> ขุนสันปูเลยฤๅเดชหรือนายซาวเนี่ยนะฮะ
ครับ
เปิ้นเป็นลูกของท้าว ท้าวสิทธิ
ครับ
ท้าวสิทธิก็
ชื่อท้าวสิทธิ
เปิ้นมันก็เป็น เป็นเป็นเจ้าเนาะ
ครับ
คือแต่ก่อนนี่มันบ่มีตำบลบ่มีอำเภอบ่มีหมู่บ้านบ่มีจังหวัดหรอก
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยฮะมันปกครองโดยเจ้าหรอก
ครับ อ๋อ
เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่อย่างเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้า อินทยงไอเนี่ย
ครับ
อ่าเปิ้นกับ อ่าอุ้ยเท้าเนี่ยท้าวสิทธิเนี่ยพ่อของอุ้ยขุนนี่นะ
ครับ
<coughs> เปิ้นก็ได้ ปกครองย่านเนี่ยย่านตำบลสันปุเลย อ่าอย่างอ่ะ อ๋อ อ่าสำราญราชอย่างนี้เนาะว่ามันเนี่ยปกครอง
ครับ
แถวนี้แล้วก็ขึ้นกับเจ้าเชียงใหม่
อ๋อ ครับ
อ่าขึ้นตรงต่อเจ้าเชียงใหม่นะเขาท้าวสิทธินะฮะ
ท้าวสิทธินี่นะ
อ่า แล้วก็ท้าวสิทธิเปิ้นสมัยก่อนเปิ้นก็มีลูก
ครับ
ลูกเปิ้นก็คืออุ้ยขุนนี่แหละ
อุ้ยขุน
ขุนสันปุเลยฤๅเดชนี่แหละ
อ๋อเป็นลูกลูกบ่าว
อ่า เป็นลูกของท้าวสิทธิ
อืม
เป็นลูกของท้าวสิทธิ อืม แล้วเปิ้นก็อยู่ ก็คงสืบทอดมาเนาะ
ครับ
สืบทอดมา จากพ่อเปิ้นจากท้าวสิทธินะฮะ แล้วก็ <coughs> ต่อมาก็ได้รับบรรดาศักดิ์จาก พระเจ้าแผ่นดินนะคือเพื่อเป็นขุน
ครับ เป็นขุน
ขุนสันปุเลยฤๅเดช ก็ยังปกครอง ต่อจากพ่อเปิ้นมาเนาะ
ครับ
จนกระทั่งมาปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ที่รัฐบาลเฮาได้มีกฎหมายพระราชบัญญัติ <coughs> คือปกครอง มีตำบลมีหมู่บ้านมีอำเภออย่างนี้เนาะ
ครับ
เออ กฎหมายใหม่เนาะแล้วก็ยุบเลิกเจ้า
อ๋อ
ปกครองเชียงใหม่มีจังหวัดเนาะ
ครับ
<coughs> แต่ก่อน เมืองมันมีแล้วมันเป็นจังหวัด <coughs> วิขุนเนี่ยสันปุเลยฤๅเดชก็ ทางการก็เลยแต่งตั้งให้เป็นกำนัน
อืม
คนแรก ของ ตำบลสันปุเลยเนาะ
ครับ
ตามกฎหมายใหม่นั่นแหละ
หลังจากติดตั้งเป็นเป็นกำเป็นเขตตำบลแล้วเนาะ
อ่า
ก็เลยตั้ง ปออุ้ยขุน
แบ่ง เป็นกำนันคนแรก
เป็นกำนันคนแรก
แต่ก่อนนี้เปิ้นเป็น
อ๋อ
ปกครอง ต่อจากพ่อของเปิ้นนะเนาะ
ครับ
ก็คงแบบเป็นเจ้าเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ก่อนมันมีมันมีหรอตำบลหมู่บ้านมันบ่มีหรอปกครองกันแบบเจ้าแหละ
ครับ
เออ
อ๋อ ตอนนั้นปลาหลวงก็ยังมีถึงเตอเนาะ
<coughs> บ่มีครับบ่มี
มีขุนเนี่ยเป็นคนปกครอง
มีขุนแม่นขุน
ท้าวแล้วก็มาขุน
แม่นเท้านี่มันใหญ่กว่าขุนก็เท้า
อ๋อ ครับ
แล้วก็แต่ก็ขึ้นตรงกับเจ้าเชียงใหม่อ่ะเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่เนาะ
เจ้าเชียงใหม่ ครับ
<coughs> แล้วขุนนี่เปิ้นพอกฎหมายออกมาใหม่มันก็ทางราชการก็เลยตั้งเปิ้นเป็นขุน
ครับ
เป็นกำนัน
กำนัน
คนแรก และต่อมาเมื่อ <coughs> เปิ้นตะกอนเปิ้นบอกมีนามสกุลเนาะเป็นนายซาวไปได้แหละเหมือนคนทั้งหลายแหละ
ครับ อืม
แล้วก็บรรดาศักดิ์เปิ้นคือท้าวขุนสันปูเลยฤๅเดชนั่นแหละ แต่พอมา สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบสี่ หกสิบเจ็ด นี่แหละตั้งสมัยรัชกาลที่หกเนาะ
ครับ
<coughs> ทางราชการก็มีพระราชบัญญัติให้คนเราทุกคนเนี่ยมีนามสกุล
อืม
แต่ก่อนบ่มีไอ้แก้วไอ้คำนะมีก็ชื่ออย่างเดียวเนาะ
ครับ ครับ แม่น
ขนาดนายอำเภอดอยสะเก็ดคนแรกนายยศนั่นนะ
ๆ ครับ
มีแค่นายชื่ออย่างเดียวอ่ะนายยศอ่ะ นายอำเภอคนแรกนะ
<laughs>
สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ไปดูกันฮะ
ครับ
นายยศ อืมมีชื่ออย่างเดียวนะนะ
<chuckles> อ๋อ
พอ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ทางการก็มีกฎหมายนามสกุลออกมานะ <coughs> อุ้ยขุนเนี่ยขุนสันปุเลยฤเดชเปิ้นก็เลยไปขอ
ครับ
นามสกุลขอจดทะเบียนนามสกุลต่อทางราชการ
อืม
เขาว่าคุณยศยิ่ง
อ๋อ มีสามกำเลยเนาะ
คุณยศยิ่ง
คุณ
ยศยิ่งเปิ้นก็ใจและต่อมา
อืม
นอกจากลูกหลานเปิ้นจะใจตามเปิ้นแล้วเนาะ
ครับ
เปิ้นยังได้ ฮื้อบริวารของเปิ้นน่ะเนาะ
ครับ
เออแล้วก็คนรู้จักที่เปิ้นชอบพอเนาะไผที่บ่บ่มีนามสกุลน่ะ
ครับ ครับ
ก็มาขอใจร่วมกับเปิ้นเปิ้นก็ฮื้อใจนะมันก็เลยแพร่หลายเนาะ
อ๋อ
<coughs> คือแต่ก่อนมันคำว่าเป็นขุนมันจะมีมูลนายนะ
ครับ
เขาเรียกเป็นลูกน้องบริวารน่ะที่ขุนนี่มันสมัยก่อนมันแบบที่มีเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับ
เวลาจะมีการเมียนมันก็ขุนมันก็มีอำนาจหรอก
ครับ
ใจคนดูแล
อ๋อ
เขาเรียกมูลนายเขาเนี่ย
ครับ
มีหลายร้อยคนกันเนาะ <coughs>
ครับ มี มีบริวาร
เออ
มีลูกน้องงี้เถอะเนาะ
มีลูกน้อง
สมัยก่อนนี่นะครับ
สมัยก่อน
ถ้าเป็นไผเป็นขุนนี่นะมันก็
แม่นแม่นมีลูกน้อง
ถ้าจะเปรียบเทียบกับสมัยนี้ก็คือถ้าเป็นนายอำเภอก็มีเจ้าหน้าที่
อืมแม่นแม่น
จำนวดตำรวจเนาะ
แม่นแม่น
มีเจ้าหน้าที่ต่างๆนี่เนาะ อ๋อ
สมัยก่อนเขาบ่มีอำเภอเขาบ่มีตำบลมีหมู่บ้านเขามีกับเจ้าเนาะ
ครับ ครับ
แล้วนี่มันก็มาระดับนี่มันก็ต้องมีขุน
ครับ
ขุนมันก็จะต้องจะทำงานได้ก็ต้องมีลูกน้อง
ครับ
มีบริวารเขาเรียกว่ามูลนายเนาะ
อ๋อ
ลูกน้องที่เปิ้นจะต้องจดจดชื่อไว้เป็นลูกน้องที่สามารถเรียกใจได้อะ
นักก่อ
โอ้หลายร้อยคนกะ
หลายร้อยคนเลยนะ
ตามตามบรรดาชักอะเนาะ
ครับ
เวลามีเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างเปิ้นก็ระดมคนได้หรอ
อ๋อ
เอ่อไปรบทัพจับศึกสมัยก่อนเนาะเปิ้นก็สามารถระดมลูกน้องไปกันได้หรอมีการมีงานมีอย่างไปช่วยราชการช่วยเขาเรียกว่ามีมีลูกมีมูลนาย
ครับ ครับ อ๋
อืม หลายร้อยคน เพราะนั้นอุ้ยขุนเนี่ยพอเปิ้นได้นามสกุลมา ลูกน้องเปิ้นคนตั้งหลายยังมีตลอด
ครับ
มีนามสกุลเดียวเนาะ
<laughs>
เปิ้นก็เออ ใจกว้างเนาะเปิ้นก็เอ้าคิงมีนามสกุลเอานามสกุลเขาไปใจ
อ๋อ
ใช่ใช่ ตอนนั้นมันก็ เออตอนนั้นก็แพร่ลูกแพร่หลานเนาะ
ครับ
เลยนักกูเปิ้นอ่ะเนี่ยนะคุณยศยิ่งมันเป็นอี้นะ
ก็ว่าผมเนี่ยมันเป็นกรรมสงสัยของผมเนาะ
อืม
โอ้
ดอยสะเก็ดนี่นัก
ครับ
รู้สึก เป็นคนที่ใจนักที่สุดนามสกุลนี่นะ
เนาะ
คุณยศยิ่ง
ผมว่าให้จะทั่วจังหวัดเชียงใหม่นี่ให้จะเป็นน้ำกุนนักที่สุดอ่ะ
มันแทรกไปหมดอ่ะ
เนาะ
<laughs> ไปที่ไหนกันมันต้องมีคุณยศยิ่งอยู่
<laughs> ครับ
เขาถามว่า เป็นพี่เป็นน้องก็ มันมันพี่น้องนี่มันบัดใจเนาะเพราะว่ามันจะสายโลหิตของมัน
ครับ อืมอืมอืม
แต่ว่าเป็นญาติก็โอเค ญาติคือความคุ้นเคยกันเนาะคือคือสมัยบรรพบุรุษเฮาฮื้อเปิ้นไปกันแสดงว่าต้องคุ้นเคยกัน
ครับ ใจดีตัวเนาะ
ใจกว้าง
ใจดีใจกว้างใจใหญ่เนาะเป็นสมกับเป็นผู้ปกครองผู้ดูแลเลยเนาะโอ
ครับ มัน้เป็นอย่างนี้คุณ
อันนี้คือตีมาของต้นตระกูลคุณยศยิ่ง
คุณยศยิ่ง
ตีมีความแพร่หลายนักที่สุดผมเชื่อว่านักที่สุดในเชียงใหม่
เพราะเพราะเหตุนี้ที่มันแพร่
เพราะเหตุนี้อ๋อแต่ในส่วนของลูกหลานก็มีอย่างท่านทนายก็เป็นลูกหลาน
อันนี้ลูกหลานแต้สายโลหิต
ลูกหลานแต้สายโลหิต
ทางสายโลหิตจันเหลน
อ๋อ อ๋อแล้วก็ลองสืบลองลองเล่าผมฟังว่า สมัยนั้นท่านขุนเนาะ มีมีลูกเป็นของอย่างกับท่านทนายครับ
โอ้ อ๋อเดี๋ยวผม <coughs> ผมบอกเนาะ
ครับ
ผมจะเล่าประวัติอุ๊ยขุนเนาะ
ครับ
อุ้ยขุนสันปุเลยลือเดช ชื่อเดิมเปิ้นชื่อนายสาวนะฮะเปิ้นเกิด
ครับ
เกิดหมู่บ้านเนี้ย
เกิดบ้านนี่ตัว
บ้านกองมนเนี้ย
กองมนนี่นะ
แม่นแม่น
โอ
ว่าก่อนเกิดพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม
้ อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม แล้วเป็นลูกอ่าเป็นลูกของท้าวสิทธิ อ่า ท้าวสิทธิ
ครับ
แล้วแม่เปิ้นชื่อแม่ปิน
แม่
ปิน
แม่ปิง
แม่ปินปิน
น้ำน้ำปิงเนี่ยนะ
ปินปิน
ปินปินอ๋อปินปิน
อ่าปินปินอ่า
อ่า
บุตรเป็นบุตรของท้าวสิทธิ
ครับ
กับแม่ปิน ท้าวท้าวนี่ก็คือเจ้าเนาะ
ครับเจ้า
เจ้าเจ้า แล้วก็ <coughs> มีพี่น้องด้วยกันหกคน อ่าป้อน้อย อ่าป้อน้อยเฮือน นะ ป้อน้อยเฮือนนะฮะ แล้วก็ป้อทาแม่นางแม่สม เออเอ้ยไม่ใช่เออแม่ละ แม่สมแล้วก็คุณสันปุเลยลือเดชแล้วก็แม่แดง
อ๋อ
พี่น้องร่วมบิดามารดาเปิ้นนะ
ครับ
มีหกคน ลูกของท้าวสิทธินะ
ครับ
แล้วเปิ้นนี่เป็นคน คนที่คนที่ห้านะฮะ
ครับ
คนที่ห้า
อืม
มีที่ห้า แล้วก็เปิ้นนิสัยเปิ้นเป็นคน ใจกว้างอ่ะชอบช่วยเหลือคนนะ
ครับ
ตอนเปิ้นมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
มี มีที่ไร่ที่นาก็ก็เยอะนะฮะแต่ว่าก็แบ่งให้ลูกหลานไปหมดอ่ะ
ตีตีน้าเนี่ยเห็นนักขนาดเนาะ
นัก
เกินปันให้เนาะ
นัก อ๋อ <laughs> ตามบรรดาศักดิ์เนาะ
เออ
บรรดาศักดิ์มัน หลายร้อยไร่เนาะ
น่าจะผมว่าน่าจะเป็นปันนะ
เป็นพันให้ก็ฮะ ตามบรรดาศักดิ์
ครับ
เพราะยังเจ้าพญาเขามีเป็นหมื่นเนาะ
ครับ
พญาพญาเป็นหมื่นนะ
อืม
<coughs> หมู่อยู่กรุงเทพ
ครับ
ถ้าเป็นเจ้าพญาเป็นพญานี่เป็นหมื่นนะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้คุณนี่ก็บ้าน เป็นพันให้มั้งเนาะ
ครับ
บรรดาศักดิ์เป็นนะตามบรรดาศักดิ์นะ
ครับ
แล้วก็อุ้ยขุนนี่เปิ้น เปิ้นมีชีวิตอยู่ระหว่างพศสองพัน สี่ร้อยสิบสาม ถึงสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
สองพันห้าร้อยสี่ร้อยสิบสาม
สี่ อ่า
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
อ่าสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ก็อายุเปิ้นก็เจ็ดสิบ
อ๋อ ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดปีเนาะ
ครับ
เปิ้นตายสองพันสี่ร้อย แปดสิบสี่
ครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะฮะ <coughs> เปิ้นมีลูก ลูกเปิ้นก็ เปิ้นได้แต่งงานกับ <coughs> แต่งแต่งงานกับแม่แม่ดิบ
ไม่ดิบ
เมียเปิ้นนะแม่ดิบ วิดิบ
อุ้ยดิบ
เป็นคนตรง ปะยางนี่เนี่ย
ครับ ไปยางเนี่ยกะ
คน
อุ้ยดิบ
วิดิบเป็นคนตรงปะยางนี่แหละ
อ๋อ
คนปะยาง มีลูกด้วยกัน <coughs> เจ็ดคน
เจ็ดคน
คนที่หนึ่งป้อน้อยเฮือน
เพราะนี่เงินนี่เป็นไผ่อ๋อ
ป้อน้อยเฮือนเป็น อ่าเป็นปู่ผม
อ๋อถ้า
เป็นพ่อของพ่อผม
ป้อมป้อผมก็คืออุ้ยเนาะ
เป็นอุ้ยเป็นเป็นปู่เนาะ
อ๋อ ปูนะปูครับ
อ่า เปิ้นไปแต่งงาน กับอุ้ยจุ่ม ที่บ้านสันปูเลย
อ๋อ
เลยไปนี่มันกิโลไปนะฮะ
ครับเลยเป็นนี่นะ
เลยไปขึ้นไปทางเหนือน่ะ
ครับ
ทำสัก <coughs> กิโล
อืม
ไปอยู่ไปแต่งงานกันอยู่บ้านสันปูเลย
ครับ
แล้วก็ <coughs> แล้วก็ลูกเปิ้นมีจนเจ็ดคนเนาะ
ครับ
อุ้ยเฮือนเนี่ยปู่ผมเนี่ย เป็นคนแรกเป็นลูกคนแรกของเปิ้น
ครับ
ลูกเก้า ตรงนั้นก็มีอยู่ ต่อมาก็มีแม่จุ่มแม่คำแม่ท้าแม่หอม อุ้ยหอม
อ๋ออุ้ยหอมครับอุ้ยหอม
อุ้ยหอมที่ที่อยู่บ้านเก้านะฮะ
ครับ
ที่ที่อยู่บ้านเดิมอุ้ยหอม
ครับ
แล้วก็มีกำนันสิงโตคุณยศยิ่ง
โอ้
ลูกคนลูกคนละ
ลูกละ
<coughs> ตายไปละอืมอืม
ครับ แล้วอู้ถึงวันลำดับนี่ตั้งแต่อุ้ยเฮือนมานี่ตอนนี้ไปไปแอวสวรรค์ไปอยู่สวรรค์กันหมดแล้วเนาะ
โอ้เหมือนแหละเหมือนหมดอ่ะก็พ่อพ่อผม อุ้ยเฮือนนี่เป็นลูกคนเก้าอุ้ยขุน
ครับ
แล้วเป็นพ่อของพ่อผม
อ๋อ
อืมเป็นพ่อของพ่อพ่อผมนะฮะ
ครับ
ตายป้อก็ตายหมดละ
แล้ว แล้วป่อของท่านทนายนี่ชื่อป่ออย่าง
เจ้าเมืองป้อน้อยเมือง
ป่อน้อยเมือง
ป้อน้อยเมือง
เสียไปเมืองแล้วเนาะ
เสียไปเมืองแล้วครับเดี๋ยวแต่ผมน้อยๆละ
อ๋อ แล้วตอนนี้ท่านทนายก็คือเป็นเหลน
ตาย เป็นเหลน
อ๋อ
เป็นเหลนเป็นเหลนของคุณสันปูเลยฤๅเดช
ครับ
โดยทางสายโลหิต
ผมว่านะรูปของท่านคุณสันปุเลยเนี่ยเหมือนกับท่านทนายเลยพอผมได้ได้เนอะแต่นะ
อืม
เหมือนกันเนี่ยผมพอแย้งพอนี่นะ
<laughs>
เออมันเหมือนกันเนาะพอแกนตาพอหูดังพอปากซ้ำใส่หนวดเลยนะแล้วโครงหน้านะซ้ำเหมือนกันร่องได้เลยนะ
ครับ <laughs> ครับ
บัลลังก์มาเกิดใหม่กันนี่
อืมที่จริงผม ที่จริงผม น่าจะไปอยู่ที่อื่นนะเพราะว่าพ่อผม
ครับ
ก็ไปเอาแม่ผมที่บ้านสันทรายเนาะเออบ้านล้องบอนเนาะ
อ๋อ ครับ
อืม เสร็จแล้วแต่เนี่ยผมก็ต้องปิกมาอยู่ที่นี่
อ๋อ
ปิ๊กมาอยู่บ้านอุ้ยขุนเนี่ย
ครับ
เออแปลก
คือปิ๊กได้มาอยู่ที่บ้านกอกหมุนนี่นะ
<coughs> เนี่ยก็ที่จริงผมน่าจะไปที่อื่นแต่แล้วอ่ะ
ครับ
มันแต่ก็ยังต้อง ปิกมาอยู่ใกล้ๆบ้านเก่าไอ้น่ะบ้านต้นตระกูลนี่แหละ
อ๋อ ครับ เปิ้นฮ้องว่าอย่างไร เปิ้นฮ้องว่าถูกถูกถูกกำหนดไว้แล้วเนาะ
ผู้กำหนดไว้ละ
หรือหรือปออุ้ยขุนเนี่ยเปิ้นกำหนดคือท่านทนาย
ต้องมาอยู่ที่นี่
มาอยู่ตรงนี้อ๋อ
ปิกมาอยู่นี่ มาอยู่นี่ได้ก็ตั้งแต่หนุ่มๆละมาแปลงบ้านที่นี่ก็
ครับ
อยู่ห่างจากบ้านเก่าบ้านอุ้ยขุนเพียงแค่สัก ร้อยกว่าเมตรแล้วเนาะเอออย่างมานี่มานี่
โอ้และ ตอนนี้อู้ถึงว่าเจนนี่มาจนถึงเจนนี่นะ
อืม
โอ้เฮือนปอขุนยังมีอยู่ก่อน
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะ
มีอยู่บ้านเก่ายังอยู่อุ้ยขุนหมู่คนสร้างอ่ะ
ครับ
ร้อยกว่าปีละยังอยู่
ยังอยู่
อ่า
บ่ได้เตะไปไหนเตื้อ
บาดนี้มีมีดัดแปลงน้อยๆอ่ะแต่ก็ตั้งลุ่มมันตั้งตั้งอย่างอื่นก็เป็นหมดหลังคายังเป็นดีขอยเลย
อ๋อ กะ โอ
<laughs> เออหลังคายังเก่าเลยอันเดิมนั่นแหละ
้ อันเดิมอยู่
อันเดิมอืม
โอ้ดีเนาะ
เดิม
โหแล้วเราไผ่ดูแลอยู่อะตอนนี้ครับ
อ่าตอนนี้ก็หลาน <coughs> หลานเนี่ยลูกอุ้ยหอมให้น่ะ
ครับหลานอุ้ยหอม
ก็เป็นญาติกันเนี่ยอืมเป็นคน
อุ้ยหอมได้เฮือนหลังนั่น
แม่นได้
ดูแลเฮือนหลังนั่นมา
อืมแม่น ได้ที่ดิน
อ๋อ อุ้ยเฮือนบ่ได้สักกรรมแต่อุ้ยหอมได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิ้นได้เงินเปิ้นย้ายเปิ้นก็ได้บละกะเปิ้นแบ่งกันไปตอน
ได้ไปแล้วเนาะเออมันแบ่งกันไปเนาะ
เบิกก็ไปละแต่นี่ไม่ยิงอยู่บ้านนี่นี่นี่โฉนด
ครับ
อันนี้
โอเค
อันนี้นี่เนี่ยคุณเนี่ยนี่อุ้ยหอมนางจันหอมคุณยศยิ่งเนี่ยบุตร
อ๋อ
ขุนสันปูเลยลือเดชเนี่ย
ครับ
เออ
โอ
เออ้
โฉนด
อืม
อันนี้ออกมือปีอันนี้เจยอ่านผมพอแล้ว
เออ เมื่อแล้วครับสองพันแต่ออกที่หลังนั่นแกเนี่ยสองพัน
เหมือนแล้วเนาะ
อันนี้มันออกใหม่เนาะอันเก่าดังใดมัว
ครับเอาใหม่เอาเก่าได้หมดเนาะอ๋อ
อืมแต่ว่าเขาดูได้เนี่ย
ครับ
ว่า เนี่ยขุนสันปูเลยลือเดชเนี่ย
โอ้โห
เป็นพ่ออุ้ยหอม
ครับ
อุ้ยหอมเป็นน้องของ เป็นน้องของปู่ผมอ่ะ
ครับอื ม
มีตัวตนมีตัวตน
แมนแมน อันนี้ตัวตน
มอบ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านทนายกิติพัฒน์ที่ให้ข้อมูลอันนี้เอาละอันนี้อู้ถึงว่า ได้ผมโชคดีของผมนะ
ครับ
วันนี้ได้ปะลูกเหลนของคุณสันปูเลย
ลือเด่น
หรือเดช
อืม
ต้นตระกูลของคุณยศยิ่งอันลือเรื่องว่ามีนักที่สุดในเชียงใหม่ในภาคเหนือก็ว่าได้เนาะ
เออ ถ้าถ้าคนจะนัก
น่าจะเป็นตระกูลที่มีนามสกุลคนใจนักที่สุดล่ะ
ใช่
อืม
นักที่สุด
แล้วก็ ถ้าบ้านเปิ่นมีอยู่เนี่ย ผมคงต้องรบกวน ท่านทนายกิติพัฒน์ปาผมไม่เอวได้ก่อน
จะพาไป ไปได้ครับ
มันอยู่ที่บ้านกองมนนี่เนาะ
อันเนี้ยอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ย
อ๋อ
มาไกลห่างไปสัก ร้อยกว่าเมตรอ่ะ
ร้อยกว่าเมตรบ่ได้เนาะ
อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ย
ครับ
ใกล้ๆเลยล่ะครับ
ครับจะอีนี่แท้ๆปาผมไม่เอวพอได้เนาะ
ได้ครับไปได้ครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะพาไป
ครับ